วัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ก่อนที่เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ พระเจ้าตัดผ่านเมื่อเมื่อวานคอมเมนต์นะครับ จันหนิงบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ตัดผ่านครับ ตอนนี้เลือกแล้วนะครับ แล้วก็ผลตอบรับดีมาก พระเจ้าอยู่ด้วยใครจะสู้ได้นะครับ คุณสันนิรักษ์บอกว่าจะรอนานแค่ไหน ชัดเจนก็จะรีบเลยนะครับ แต่ส่วนมากมักจะไม่ได้รับความชัดเจนครับ แต่เมื่อวานชัดเลยนะ คุณสันนิรักษ์นะครับ ถ้าต้องทำอะไรไม่ต้องรอแล้วนะครับ คุณเอมวิภาบอกว่าเราต้อง take action นะครับ แล้วก็เดินตามสเต็ปของความเชื่อ ไม่มีอะไรง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้โดยพระเจ้านะครับครูโมยเอเมน คุณฮันนี่บอกนั่นสิ จะรออะไรอยู่ ทำไมไม่ลงมือทำนะครับ แล้วก็เขาก็เปรียบเทียบกับการรับใช้พระเจ้าเนี่ยครับ ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน หัวข้อเรื่องคือ จงเลือกคนให้เราที่อ่านด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราชัดเจนจากพระวจนะของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับพระคัมภีร์เราดูกันข้อเดียวนะ โยชูวาบทที่สิบแปด ข้อสี่ครับ บอกว่าจงเลือกคนเผ่าละสามคน และข้าพเจ้าจะใช้พวกเขาให้เดินทางไปทั่วแผ่นดินนั้น ให้เขียนแนวเขตที่ดินที่จะมอบเป็นมรดก แล้วมาหาข้าพเจ้านะครับ โยชูวาบอกว่าให้คนอิสราเอลเลือกนะครับ ให้แต่ละเผ่าเลือกเขา ให้เลือกคนออกมาสามคน สิบสองเผ่าเป็นสามสิบสองเป็นสามสิบหกใช่ไหมครับสามสิบหกคนที่จะเดินทางไปเขียนแนวที่ดินที่จะมอบให้กับคนอิสราเอล ให้ไปให้ช่วยกันนะครับ ให้มีหลายความคิดเห็น มีหลายคนนะครับ เพื่อที่จะแบ่งที่ออกมา วันนี้พระเจ้าพระเจ้ามาถึงคุณกับผม พระเจ้าบอกว่าจงเลือกคนครับ ผมก็ดูคำว่าเลือกนะ หลายเวอร์ชันเลยนะครับ เขาส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า ใช้คำว่า select อันนี้ Living Bible นะครับ เอ็น ไอ วี ใช้คำว่า ใช้คำว่าอะไรนะ เขาไม่ได้ใช้ chose ด้วย เขาใช้ลืมไปละ <laughs> แต่ถ้าว่าถ้าคุณดูแต่ละเวอร์ชันนะ คำว่าเลือกนี่เขาใช้หลายอย่างนะครับ pick นะครับ pick นี่มันผมก็เราเองบางทีใช้มันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยคิดว่าคำไหนมันมันดูเหมือนชัดเจนกว่านะครับ ผมก็เข้าไปดูคำแปลแต่ละคำเลยนะ chose นี่ก็คือเลือกใช่ไหมครับ เลือกสรรคัดนะครับ ถ้าเป็น พิกนะครับ พิกนี่ เขาก็ใช้กับคำว่าคัดสรรเหมือนกัน ครับ แต่ว่ามันยังมีอีกหลายคำที่เขาใช้นะครับ โดยเฉพาะคำว่า elect นะครับใช้กับการเลือกตั้ง ผมคิดถึงคำนี้เลยนะว่าเวลาเราเลือกคนน่ะเหมือนเราเลือกตั้งครับ เราต้อง คิด คนที่ เราจะใช้เข้าไปทำใช่ไหมครับ วันนี้ความหมายนี้น่าจะมาถึงเราในความหมายว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าช่วงนี้เลือกตั้งนะหรือช่วงนี้เลือกกรรมการ คริสต์มาสหรือมีเลือกอะไรไหมครับ ลองคิดถึงคนที่ เราอาจจะคิด คือเวลาเลือกนี่ผมก็เชื่อว่าเราก็มักจะคิดถึงคนที่เราคิดว่าเขาจะทำได้นะ นะครับวันนี้พระวจนะพระเจ้าบอกงี้ครับว่า จงเลือกคนนะครับ อย่าไม่ใช่ว่าสุ่มๆไปไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ครับแล้วโดยเฉพาะ บางทีเราเป็นผู้ตามนะ เราก็เลือกผู้นำนะ เลือกคนหน่อย อย่าไปตามคนที่แบบ ใช้คำว่าอะไรดีครับ คนที่ดูดีอย่างเดียว นะ ผม พอใช้คำนี้นะครับว่าจงเลือกนี่นะ มันมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นสำนวนเลยนะเขามาบอกเลยนะว่าการคัดสรรคนก็คือ ใครที่ไม่รักเราให้ปล่อยเขาไปซะ จงเลือกคนที่เขาเลือกคุณเสมอครับ แล้วก็ไปถึงเรื่องผู้หญิงเลือกผู้ชายเลยนะจงเลือกผู้ชายที่เห็นคุณค่าและอยู่เคียงข้างคุณเสมออันนี้เป็นคำแนะนำของแต่ละแต่ละการเลือกใช่ไหมครับ แต่วันนี้พระวจนะพระเจ้าบอกว่าให้เรา เลือกคนนะครับ ผม ก็ คิดว่าคุณอาจจะ ได้ไอเดียอะไรสักอย่างครับ ถ้าวันนี้คุณกำลัง ติดอยู่กับเลือกหรือว่าไม่ได้เลือกอะ ลองให้พระวจนะพระเจ้าวันนี้เป็นคำตอบของเรา บางทีเราเราเหมือนเราโตมาเราเกิดมามันก็เป็นแบบนั้นแล้วนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราเลือกไปมันก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากเท่าไหร่ ผมยังเชื่อว่าพระเจ้าก็ใช้คน นะครับร่วมกัน คิดเห็น ถ้าคนส่วนใหญ่คิดเห็นไปในทางเดียวกัน มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ โดยเฉพาะคนที่ เราเลือกเขาเข้าไปเป็นผู้นำ ไปทำงานไปรับใช้ชาติ เราอาจจะคิดว่าเสียงเราเสียงเดียวมันไม่สำคัญเท่าไหร่แต่เชื่อว่าพระเจ้าใช้ เราแต่ละคนนะครับ ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะต้องเลือกอะไรหรือเลือกตั้งหรือว่าจะเลือกกรรมการ หรือจะ เลือกบางสิ่งบางอย่างที่พระวจนะพระเจ้ากำลังพูดกับคุณอยู่พระมีบอกว่าจงเลือกคนนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราสอนเราเรื่องนี้ พระองค์เจ้าข้าโดยเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะเจาะจงที่เรากำลังเจออยู่ข้างหน้าพระองค์เจ้าข้าให้เรารู้คำตอบจากพระองค์ให้เราสามารถเลือกสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระองค์ได้ เราอธิษฐานเผื่อผู้ฟังทุกคนที่จะได้ปัญญาได้ความรู้ และเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสกับเขา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ ได้รับอะไรแบ่งปันมานะ ผมก็เดี๋ยวจะวันนี้ต้อง ลงคะแนนเลือกตั้งของอเมริกาซะหน่อยครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ